งานประเภทโครงการ Project Sales Pipeline เมนูบันทึกเข้าเยี่ยม 1 สามารถเขียนรายงาน เลือกผู้ติดต่อที่เข้าพบได้จาก contact ที่เก็บไว้ 2 สามารถเพิ่มโครงการได้ไม่จำกัด ใส่รายละเอียดโครงการ เช่น ชื่อโครงการ มูลค่า สถานะ หรือความเป็นไปได้ของโครงการ ใบเสนอราคาที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าจะแสดงขึ้นมาตาม stage ของโครงการหรือสถานะของใบเสนอราคา ตัวอย่างเช่นเลือก stage เป็นเสนอราคา ใบเสนอราคาที่อนุมัติแล้วจะแสดงขึ้นมา เพื่อบอกว่าใบเสนอราคานี้เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้ เมื่อโอนข้อมูลแล้วสามารถดูข้อมูลภาพรวม Pipeline ได้ที่ iSmart Analysis เข้าสู่ระบบ เลือกเมนู Sales Pipeline จะแสดงภาพรวมทั้งหมด ง่ายๆค่ะสำหรับเมนูงานขายติดตามงานประเภทโครงการ